อ่ะ ระบบหายใจนะคะอ่ะทบทวนก่อนเด็กๆรู้ไหมว่า ถ้าหายใจเข้าเวลาเราหายใจเข้ากระบังลมจะพองตัวหรือจะยุบตัวคะ อ๋อ หรือฟื้นหรือฟื้นอ๋อ เวลาเราหายใจเข้ากระบังลมจะยุบตัวหรือพองตัว หายใจเข้านะคะ
ยุบตัวค่ะ
อ่ะมีคนบอกว่ายุบตัวคนอื่นๆ
ยุบตัวครับ
ยุบตัว อ่าเราจะเราจะมารู้กันนะคะ ว่ามันยุบตัวหรือมันพองตัวมีมีคนอื่นไหมแบบว่ามันพองตัวมันคลายตัวมีไหม กระบังลมของเราอ่ะคือซี่โครงของเรานะคะแล้วก็ขั้วปอดทั้งสองข้างนะคะเวลาเราหายใจเข้าหายใจออกเนี่ย เวลาเราหายใจเข้ากระบังลมมันพองหรือมันยุบ และเวลาหายใจออกกระบังลมเรายุบหรือพอง เคยเคยรู้มาก่อนไหมว่า มันเป็นยังไง อ่ามีคนมีคำตอบไว้ในใจนะคะเดี๋ยวค่อยไปดูในคลิปวิดีโอกันนะคะ ทีนี้ ระบบหายใจนะคะมันทำหน้าที่อะไรคะ มันทำหน้าที่อะไรคะระบบหายใจ เราหายใจเข้าเราหายใจออกเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรคะ
แลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจนกับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ
เพื่อเพื่อเปลี่ยนแก๊สออกซิเจนและคาร์บอนไดออกไซด์นะคะให้กับร่างกายของเราเวลาหายใจเข้าหายใจออกนะคะมันจะแลกเปลี่ยนกันนะคะและวิธีการแลกเปลี่ยนกันมันจะแลกเปลี่ยนยังไงมีคำตอบในคลิปนะคะเดี๋ยวจะอธิบายนะคะส่วนโครงสร้างนะคะ โครงสร้างของระบบหายใจนะคะหนึ่งมีจมูก จมูกสองคอหอยคอหอยคือตรงนี้ ของเรานะคะเวลาหายใจเข้าหายใจออกหลอดลมนะคะ หลอดลม และก็ มีขั้วปอดและมีปอด นะคะเวลาหายใจเข้าหายใจออกอันนี้คือระบบหายใจนะคะ ทีนี้จมูกนะคะทำไมเราถึงมีขนจมูก เด็กๆป หกรู้ไหมทำไมเราถึงมีขนจมูกคะ ขนจมูกนะคะมันคอย นะคะละอองและเชื้อโรคต่างๆนะคะที่มีขนจมูกเนี่ยมันดักจับละอองต่างๆเมื่อฝุ่นละอองนะคะเมื่อฝุ่นละอองเกาะอยู่ในโพรงจมูกใช่ไหมคะเวลามันแห้งมันก็จะหลุดออกมาเป็นน้ำมูก นะคะเป็นน้ำมูกหรือสิ่งต่างๆที่สกปรกก็จะมาดักจับ ขนจมูกจะดักจับ ส่วนข้อหอยนะคะเป็นทางผ่านของอากาศของ เรานะคะในเวลาหายใจนะคะเวลาหายใจเข้าเวลาหายใจออกนะคะจะเป็น ทางผ่านของอากาศนะคะส่วนหลอดลมนะคะ จะมีท่อกลวงใช่ไหมท่อกลวงตรงนะคะทำหน้าที่เป็นทางผ่านของอากาศที่เราหายใจ ส่วนข้อปอดข้อปอดนะคะจะแยกเป็นสองชนิด ข้อปอดเนี่ยแยกออกเป็นสองอย่างคือซ้ายกับขวานะคะจะทำงานนะคะ ถ้าเกิดว่าถ้าเรานะคะสมมติว่ายกตัวอย่างคนดูดบุหรี่ แล้วมีปอดข้างหนึ่ง ดำมากจนแพทย์นะคะตัดปอดข้างหนึ่งทิ้งนะคะถามว่าเขายังมีชีวิตอยู่ไหมคะ อ่าเขายังมีชีวิตอยู่แต่ไม่สามารถที่จะหายใจเหมือนคนปกติได้นะคะ ทีนี้นะคะ เราจะมาดูกันว่ามัน ระบบการหายใจมันหายใจยังไง ไปดูคลิปวิดีโอนี้นะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นของ การ์ตูนนะคะที่เขาตัดต่อมานะคะใน YouTube นะคะแล้วเราจะรู้นะคะว่าเราหายใจยังไง อ่ะไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ขอบครูเตยอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมา ต่อสุขศึกษา ระบบหายใจกันเย้ วันนี้ คุณครูได้เตรียมคลิป มาให้นักเรียนดูด้วยนะคะ แน่นอนว่าคลิปนี้จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับการ หายใจแน่นอนนะคะและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกาเอ้ยเสียเวลา เราไปดูกันเลย
โดยมนุษย์หายใจเข้าเพื่อนำอากาศซึ่งมีแก๊สออกซิเจนเข้าสู่ร่างกาย แล้วหายใจออกเพื่อกำจัดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากร่างกาย กลไกการหายใจเข้าและการหายใจออกเป็นการทำงานร่วมกันของกล้ามเนื้อกระบังลมและกล้ามเนื้อระหว่างกระดูกซี่โครงแถบนอก ซึ่งส่งผลให้ความดันอากาศในช่องอกเปลี่ยนแปลง อากาศจึงเคลื่อนเข้าสู่ปอดหรือเคลื่อนออกจากปอด การหายใจเข้า ในการหายใจเข้า กล้ามเนื้อกระบังลมจะทำให้กระบังลมเคลื่อนต่ำลง ในขณะเดียวกัน กล้ามเนื้อระหว่างกระดูกซี่โครงแถบนอกหดตัว ทำให้กระดูกซี่โครงยกสูงขึ้น ส่งผลให้ปริมาตรในช่องอกเพิ่มขึ้น ความดันอากาศภายในปอดจึงลดลง อากาศภายนอกจะเคลื่อนเข้าสู่ปอด เกิดการหายใจเข้า การหายใจออก การหายใจออกจะเกิดต่อเนื่องจากการหายใจเข้า โดยกล้ามเนื้อกระบังลมคลายตัว กระบังลมจะโค้งขึ้น ในขณะเดียวกัน กล้ามเนื้อระหว่างกระดูกซี่โครงแถบนอกคลายตัว ทำให้กระดูกซี่โครงลดต่ำลง ส่งผลให้ปริมาตรในช่องอกลดลง ความดันอากาศภายในปอดจึงเพิ่มขึ้น และมากกว่าความดันอากาศภายนอก อากาศจะเคลื่อนออกจากปอด เกิดการหายใจออก
อ่า เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน คลิปที่ผ่านมาเขาพูดถึงการหายใจใช่ไหมคะ ว่าเวลาเราหายใจเข้าไปเนี่ยเป็นอย่างไร เวลาเราหายใจออกเนี่ยเป็นอย่างไร ต่อไปเรามาดูกันอีกคลิปนะคะว่าแก๊สที่เราหายใจกันเข้าไปเนี่ยร่างกายของเราจะทำยังไงกับมันบ้าง ไปดูกันเลย
อากาศที่หายใจเข้าจะเคลื่อนเข้าสู่รูจมูก และผ่านทางคอหอย กล่องเสียง ท่อลม เข้าสู่ปอด โดยท่อลมจะแตกแขนงเป็นหลอดลม และหลอดลมฝอย ปลายสุดของหลอดลมฝอยเป็นถุงลม ซึ่งมีร่างแหของหลอดเลือดฝอยห่อหุ้มอยู่โดยรอบ เมื่ออากาศที่หายใจเข้าเคลื่อนมาถึงถุงลม จะเกิดการแลกเปลี่ยนแก๊ส ซึ่งแก๊สออกซิเจนในอากาศจะแพร่จากถุงลมเข้าสู่หลอดเลือดฝอย และจับกับฮีโมโกลบินในเซลล์เม็ดเลือดแดง จากนั้นเลือดที่มีแก๊สออกซิเจนสูงจะลำเลียงจากหลอดเลือดฝอยรอบถุงลมไปยังหัวใจ และลำเลียงไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย แล้วเกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สที่เนื้อเยื่อต่างๆ โดยแก๊สออกซิเจนในเซลล์เม็ดเลือดแดงจะแพร่เข้าสู่เซลล์ของเนื้อเยื่อ เพื่อนำไปใช้ในกระบวนการสลายสารอาหาร ส่วนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดขึ้นจะแพร่ออกจากเซลล์ของเนื้อเยื่อเข้าสู่หลอดเลือดฝอย และเลือดจะถูกลำเลียงกลับไปยังหัวใจ แล้วไปสู่ปอด แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในหลอดเลือดฝอยรอบถุงลมจะแพร่เข้าสู่ถุงลม และขับออกไปพร้อมลมหายใจออก การหายใจเข้าและการหายใจออกเป็นกระบวนการที่เกิดต่อเนื่องกันตลอดเวลาและตลอดชีวิต
อ่ะ นักเรียน
อ่ะ ดูตรงนี้ก่อนนะคะ ถามก่อน ถามว่าอีกรอบหนึ่งนะคะ หายใจเข้ากระบังลมมันคลายตัวหรือมันหดตัว เราหายใจเข้าสิ มันหดหรือพอง เฮ้ยฟังไปแล้วคลิปแรก อ่ะใครรู้บ้างใครรู้บ้าง เมื่อหายใจเข้ากระบังลมมันหดหรือมันคลาย อ่ะฟังนะคะ เมื่อเวลาเราหายใจ นะคะกระบังลมนะคะจะคลายตัวนะคะจะสลับกันนะคะจะคลายตัวแต่เมื่อเราหายใจออก กระบังลมจะหดตัวลงนะคะ เราก็หายใจเข้า กระบังลมมันจะพองตัวนะคะจะคลายตัวแต่เมื่อไหร่ที่เราหายใจออกนะคะกระบังลมจะหดตัวนะคะแล้วมันก็จะแลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์นะคะในการหายใจ อยู่อย่างนี้นะคะเป็นประจำนะคะ อ่า ไหนเมื่อกี้ใครบอกว่าหายใจเข้าแล้วกระบังลมมันหดตัวหรือมันคลายตัวนะเมื่อกี้น่ะ อ่าทีนี้นะคะเรื่องนี้นะคะมันมีความสำคัญอย่างไรมันจะไปพ่วงต่อในอาทิตย์ถัดไป กับเรื่องการไหลเวียนโลหิตนะคะเรื่องนี้สำคัญมากนะคะเมื่อการไหลเวียนโลหิตเนี่ย มันเลือดจะถูกฉีดนะคะหัวใจนะคะสูบฉีดยังไงนะคะมีหัวใจทั้งหมดกี่ห้องนะคะในการหายใจเข้าหายใจออกแล้วเลือดมันร่างกายอย่างไรนะคะมันจะมีในใบงานในอาทิตย์หน้า อ่า อ่าและทีนี้ กลับมาดูตรงนี้นะคะดูตรงนี้ใหม่นะคะปอดใช่ไหมคะ อ่า ตรงนี้นะคะคือกล้ามเนื้อระหว่างกระดูกซี่โครงนะคะแถบนอกเห็นไหมคะมันจะมีซี่โครงในสองข้างนะคะ ครูถามห้อง ห้องหนึ่งไปนะคะเขาบอกว่าเอาไว้ป้องกันนะคะอวัยวะภายในนะคะทีนี้ครูจะถามหกทับสองสิว่า ซี่โครงเนี่ย มันทำหน้าที่อะไรคะ รู้หรือไม่ เนี่ยซี่โครงที่เป็นซี่โครงกระดูก มันทำไมถึงมีมีไว้เพื่ออะไร อ่ะใครตอบได้ ยังเงียบอยู่ แสดงความคิดเห็นออกมาเลยนะคะ เนี่ยซี่โครงตรงเนี้ยที่มันเวลาหายใจเข้าหายใจออกมันจะยุบตัวพองตัวยุบตัวพองตัวมันมีหน้าที่อะไรคะ อืม ฟังนะคะ อันนี้นะคะครูยังไม่ได้เฉลยนะคะ ห้องหนึ่งครูก็ยังไม่เฉลย แต่ครูให้เป็นการบ้านแต่ไม่ได้เขียนนะคะ ให้ไปคิดซิว่าเอ๊ะซี่โครงเราเนี่ยเรานอนหายใจเข้าหายใจออก มันทำหน้าที่อะไร แล้วค่อยมาตอบครูอาทิตย์หน้า ไม่ต้องเขียนแต่คิดไว้ แล้วมาตอบครูนะคะ ดูซิว่าใครจะตอบถูกนะคะ ซี่โครงมันทำหน้าที่อะไร เออเอาไปให้คิดนะคะ เอาไปคิด ส่วนคอหอยนะคะ ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเป็นช่องหนึ่งนะคะ เป็นทางผ่านของลมหายใจนะคะ เพื่อที่จะนำก๊าซออกซิเจนนะคะ ที่จะถ่ายเทก๊าซออกซิเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ เวลาหายใจเข้าออกนะคะ เพื่อให้ปอดนะคะทำงานปกตินะคะ หรือ บางคนนะคะ หายใจลำบากนะคะ อย่างเช่นที่ ทุกวันนี้นะคะ ที่เป็นโควิดอยู่นะคะ เมื่อไหร่ที่ไวรัสลงปอดนะคะ ก็เสียชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นปอดทั้งสองข้างของเรานะคะ มีความจำเป็นมากนะคะ มีความจำเป็น เมื่อไหร่ที่ปอดข้างหนึ่งมีปัญหา การหายใจเหมือนคนปกติ ก็จะเหนื่อย เหนื่อยกว่าคนปกติ เวลาเราวิ่งอ่ะ มันมีนักเรียนคนหนึ่งนะคะครูยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ นักเรียนคนหนึ่ง เขาเป็นโรคปอดใช่ไหมคะ แต่ปอดข้างนึงเนี่ย รู้สึกว่าจะมีปัญหานะคะ จะเอาไว้ก็ได้หรือจะตัดทิ้งก็ได้ใช่ไหมคะ แล้วปอดอีกข้างนึงเนี่ยปกติดี วันนั้นนะคะครูก็ให้เขาวิ่งรอบสนามนะคะ วิ่งรอบสนามฟุตบอล หนึ่งรอบนะคะ ให้วิ่งรอบสนามฟุตบอลเนี่ยหนึ่งรอบ คนหนึ่งปอดมีสองข้างปกติ แต่อีกคนนึงนะคะปอดอีกข้างนึงเขาโดนตัดไปแล้ว แต่ว่าเขาหายดีแล้วครูถามว่าวิ่งได้ไหมเขาบอกว่าอ่ะวิ่งได้ค่ะครูอ่ะที่ครูให้วิ่งครูไม่ได้อะไรนะ คือครูอยากรู้ว่าระบบการหายใจเนี่ย คนปกติกับคนมีปอดข้างเดียว มันจะเป็นยังไงนะคะครูก็เลยให้เขาวิ่ง รอบสนาม เขาก็วิ่งนะคะ วิ่งเหมือนคนทั่วไป วิ่ง พอมาถึงจุดสตาร์ทที่ครูนะคะ ไอ้คนปอดปกติบอกว่าเหนื่อยอยู่ค่ะครูแต่เหนื่อยนิดเดียว แต่คนที่วิ่งที่มีปอดข้างเดียวนะคะเขาวิ่งได้ครึ่งครึ่งรอบ ครึ่งรอบเขารู้สึกว่าเขาหอบแล้วเขาเดินอีกครึ่งหนึ่งอีกครึ่งสนามเขาเดินมา แล้วครูก็ถามว่ามีความรู้สึกยังไงมันเหนื่อยมากเลยค่ะครูเหมือนปอดทำงานข้างเดียว อืม ขนาดคนเราปกตินะคะทำอะไรเหนื่อยๆใช่ไหมคะทั้งที่เดินขึ้นบันไดเฉยๆเนี่ยเอาง่ายๆครูเดินขึ้นบันไดขึ้นไปสอนหรือเด็กๆเดินขึ้นบันไดไปเรียนเนี่ย ก็ยังรู้สึกเหนื่อยหอบนะคะเพราะฉะนั้นวิธีการ เช็คปอดตัวเองนะคะอันนี้คือทางอื่นไม่รู้นะคะอาจวิทยาศาสตร์อาจจะเป็นแบบนึงนะคะแต่ทางพละศึกษานะคะ ครูให้เด็กทดสอบโดยการ กั้นหายใจ กั้นหายใจตัวเองนะคะโดยนับ หนึ่งถึงเท่าไหร่ก็แล้วแต่ไม่ใช่กั้นจนตัวเองใจขาดตายนะคะคือถ้าไม่ไหวเนี่ยก็คือหยุดเออแบบกั้นหายใจแล้วนับหนึ่งสองสามสี่ห้า ประมาณนี้นะคะได้เท่าไหร่นะคะถ้ากั้นหายใจถึงสามสิบวินาทีในการนับถึงสามสิบหรือยี่สิบ ยี่สิบห้านะคะแสดงว่าปอดของตัวเองนะคะปกตินะคะอันนี้คือในทางกีฬานะคะแต่ถ้านับหนึ่งถึงหกสิบแบบกั้นหายใจแล้วก็นับหนึ่งสองถึงหกสิบ แสดงว่าปอดค่อนข้างที่จะแข็งแรง หกสิบ หกสิบครั้งในก็คือหนึ่งนาทีใช่ไหมคะแสดงว่าอันนี้มากเลยแล้วถ้าเด็กๆอยากรู้นะคะเด็กๆชั้นป หก เรามีสระว่ายน้ำ เราสามารถกั้นใจอยู่ในสระว่ายน้ำแล้วนับด้วยตัวเองนะคะเด็กๆจะรู้เลยนะคะ การที่กั้นหายใจอยู่บนบก มันไม่เหมือนกับในน้ำนะคะในน้ำมันจะมีแรงกดอากาศแรงดันหรือมีสิ่งรอบข้างเข้าไปปุ๊บหูอื้อปุ๊บเลย อยู่ในน้ำนะคะสังเกตดูได้แต่เวลาเรายืนกั้นหายใจอยู่บนบกไม่เป็นไร แล้วนับนะคะแต่ถามว่าครูก็เช็คก่อนทุกวันนะคะเช็คแล้วก็วิ่งแล้วลองกั้นหายใจดู ก็ถือว่าปอดยังปกตินะคะ แต่สำหรับคนที่ดูดบุหรี่นะคะ สังเกตอย่างเช่นการทดลองเนาะทดลองเอาบุหรี่มานะคะอันนี้คืออันนี้ครูเล่าถึงเด็กมัธยมนะคะเล่าให้ฟัง ครูก็งงว่าเอ๊ะทำไมคนดูดบุหรี่ปอดถึงดำ ครูก็เลยใช้ น้ำ น้ำใส่แก้ว ใส่แก้วธรรมดาแก้วกินน้ำของเราแล้วเอาบุหรี่มาหนึ่งมวนนะคะแล้วจุด จุดเสร็จปุ๊บครูก็วาง วางให้ไม่ให้ไม่ให้ไฟมันดับนะคะวางให้เพื่อให้มีควันนะคะอยู่น้ำครึ่งแก้วแล้วก็เอากระดาษวางแล้วก็จุดไฟให้บุหรี่นะจนหมดมวลเหมือนที่เขาดูดบุหรี่กันนะคะอันนี้เล่าให้ฟังแล้วครูก็เอาฝาปิดตรงแก้วไว้ ผู้สังเกตดูแล้ว น้ำที่เป็นน้ำกินที่สะอาดเนี่ยนะคะที่เรากินนะคะ มันเริ่มเหลืองนะคะมันเริ่มมีสีเหลืองนะคะพอครูอ่ะลองซิสองสามสี่ซิอันนี้คือการทดลองนะคะให้เด็กมสามทดลองนะคะเนี่ย ก็เลยลองดูเขาก็จุด เออมันเริ่ม เหลืองขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะอ๋อครูก็เลยไม่แปลกใจเลยว่า ทำไม ทำไมเขาดูดบุหรี่ขวดดำๆนะคะอีกวิธีหนึ่งก็คือเอาสำลีนะคะมาอัดใส่แก้วไว้ แล้วจุดไฟเหมือนกันจุดไฟแล้วให้มันมีรูให้มันมีรูอ่าระบายควันออกไป เชื่อไหมว่าสำลีน่ะดำเป็นสีเทาดำไปเลยนะคะสำลีก็ขาว แสดงว่าค่อนข้างที่จะอันตรายนะคะ ตอนนี้ไม่เป็นไรอนาคตต่อไปนะคะอาจจะเป็นได้นะคะปอดอาจจะไม่ปกติหรือใครที่อยู่ในที่ที่แบบมีฝุ่นละอองเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะฝุ่นเข้าไปก็ทำให้เราหายใจลำบากเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะระบบหายใจนะคะมีความสำคัญมากนะคะ และสิ่งให้ไปคิดวันนี้นะคะสิ่งที่ให้ไปคิดวันนี้ คือ ซี่โครงมันทำหน้าที่อะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันไม่ต้องไปเขียนนะคะแค่คิดว่าซี่โครงมาทำอะไรมาทำหน้าที่อะไรทำไมเวลาหายใจเข้าเวลาหายใจออกซี่โครงกับกระบังลมมันยุบตัวพองตัวได้นะคะ อ่าหรือใครมีคำตอบในใจแล้วนะคะ ก็เตรียมมาตอบคำถามกับครูนะคะ ทีนี้ครูถามก่อนนะคะถามเรื่องงานก่อนนะเพราะว่างานทุกอย่างนะคะที่พวกเราเขียนพวกเราส่งมา ครูจะเขียนเลยเขียนคะแนนให้เลยนะคะ แล้วก็เช็คว่าใครเข้าเรียนไม่เข้าเรียนนะคะวันนี้เข้าเรียนยี่สิบคนนะคะเมื่อกี้ยี่สิบสองนะคะแต่ออกไปก่อนแล้วนะคะ สองคน ทีนี้คะแนนตั้งแต่แรกๆที่ครูมาครั้งแรกนะคะการสวมหน้ากากอนามัย ใครที่ยังไม่ได้ส่งมีไหมคะ ถ้ามีส่งไว้ในไลน์ประจำชั้นเลยนะคะ อันนั้นคืออันที่หนึ่งนะคะอันที่สองคือ หน้าที่ หน้าที่อะไรเนี่ยอวัยวะสืบพันธุ์ที่คุณครูเคให้ใบงานไป จำได้ไหมคะแล้วก็มีแบบทดสอบที่คุณครูเคให้ไป อันนั้นต้องส่งด้วยนะคะถ่ายส่งมาเลยค่ะ ถ่ายส่งในไลน์มาเลยแล้วครูเข้าไปเช็คเอง ทำไมถึงตามงานนะคะทำไม และอีกอย่างหนึ่งนะคะ บางคนเรียนนะคะ บางคนเรียนแต่ไม่ส่งงานก็มีนะคะ แต่บางคนไม่เข้าเรียนมีใบงาน แต่ทำใบงานส่งก็มีนะคะ ที่ครูไปเช็คเนี่ย แล้วไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนนะคะ โควิดจะหายไปนะคะ ถามว่าครูอยากให้เป็นอย่างนี้ไหมไม่อยากให้เป็นแบบนี้นะคะ สู้มาเรียน มานั่งเรียนด้วยกันในห้อง มาคุยกันในห้อง คือมีอะไรก็พูดคุยกันสามารถที่จะตามงานได้อย่างนั้นดีกว่า เพราะฉะนั้นนะคะให้เด็กๆนะคะ เดี๋ยวไม่มีคะแนน อันไหนที่ครูเขาให้ไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบงานอะไรก็ช่างนะคะ ให้ส่งนะคะ เพราะว่าคะแนนตรงนี้แหละค่ะที่จะ เป็นคะแนนเก็บ ไม่รู้ว่าอาจจะตลอดหรือยังไงก็ไม่รู้นะคะ อันนี้คือช่วงโควิดนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูเขาก็ อยากให้เด็กนะคะ แค่เด็กๆส่งงานก็อยากให้เด็กๆได้ บางคนนะคะ ก็ไม่ส่งเลยก็มีนะคะ เนี่ยผู้เห็นอันหกทับสอง ก็มีบางคนนะคะ ที่ไม่เข้าเรียนเลยนะคะ แต่ว่าพอตกเย็นมาปุ๊บนะคะ มีงานส่งนะคะ เออแบบนี้ก็มีนะคะ แล้วก็มีห้องหนึ่งนะคะ เหมือนกันครูไปดูอ้าวแต่ว่าคนนี้ไม่ได้เข้าเรียนนี่แต่ว่ามีงานส่งเข้ามา ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้ป หก เราจะจบแล้วนะคะ เราเรียน เอ่ออีกปีเดียว เราก็ไปสู่รั้วมหาลัยแล้ว ใช่ไหมคะ อืมรั้วมหาลัยรั้วมหาลัยหมายว่าเรียนมัธยม แต่ไม่รู้ว่าพวกเราจะไปที่ไหนกันนะคะ